สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Special Interview ทาง eFinancethai.com เว็บไซต์ทางการเงินที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ หลายท่านที่เป็นนักลงทุนคงได้รู้จักกับตลาดอนุพันธ์แห่งประเทศไทยหรือว่าตลาด TFEX กันไปพอสมควรแล้วนะครับ โดยเฉพาะในปีนี้ที่สินค้า Gold Futures ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามจากนักลงทุนนะครับ วันนี้ครับเรามีโอกาสได้คุยกับคุณเกศรา มัญชุศรีนะครับกรรมการผู้จัดการตลาดอนุพันธ์แห่งประเทศไทย วันนี้เขาจะมาพูดถึงมุมมองสินค้าใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับที่กำลังจะเข้ามาในเดือนหน้านี้ก็คือสินค้า Oil Futures หรือว่าสัญญาน้ำมันล่วงหน้านั่นเอง รวมถึงแนวโน้มของภาพรวมตลาด TFEX ทั้งในปีนี้แล้วก็ในปีหน้าว่าจะเป็นอย่างไร เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราไปติดตามชมพร้อม ๆ กันครับ
ค่ะในเรื่องของ Oil Future นะคะก็จะเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ ที่เรียกว่าตลาดอนุพันธ์จะนำเสนอไปประมาณเดือนตุลาคมนี้นะคะหลังจากที่เราเห็นมีเรื่องของตัวทองคำไปแล้วในเรื่องของโลหะเงินไปแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นโภคภัณฑ์ลำดับที่3นะคะของตลาดอนุพันธ์ในเรื่องของ Oil Future อันนี้เนี่ยเราจะใช้ในเรื่องของอ้างอิงนะคะกับในเรื่องของตัวน้ำมันดิบเบรนท์นะคะที่ตลาดลอนดอนแล้วก็การซื้อขายเองเนี่ยก็คิดว่าน่าจะใกล้เคียงกับในตลาดต่างประเทศนะคะเพราะว่าทำให้ผู้ลงทุนชาวไทยเองเมื่อเห็นราคาในต่างประเทศนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาซื้อขายในตลาดอนุพันธ์ได้ด้วยค่ะ ปริมาณซื้อขายนะคะของตลาดอนุพันธ์ในปีนี้เองเนี่ยก็ต้องเรียนว่าเป็นปีที่มีปริมาณการซื้อขายมากขึ้นนะคะแล้วก็ตัวปริมาณการซื้อขายเนี่ยก็มาจากในเรื่องของตัวทองคำล่วงหน้านะคะเราจะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยในตลาดโลกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มสูงขึ้นรวมทั้งมีความผันผวนมากขึ้นประกอบกับในเรื่องของตัวตลาดอนุพันธ์เนี่ยได้มีการเปิดซื้อขายในภาคค่ำนะคะก็ตั้งแต่ทุ่มครึ่งจนถึง 4 ทุ่มครึ่งเนี่ยเราจึงพบว่าปริมาณการซื้อขายในปีนี้นะคะตั้งแต่มกราคมจนถึงเดือนสิงหาคมเนี่ยมีปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้นประมาณ1เท่าตัวคือ 100% นะคะเมื่อปีที่แล้วเราซื้อขายไปประมาณ 1,800 ขอโทษค่ะ 18,000 สัญญานะคะต่อวันตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก 36,000 สัญญาต่อวันก็ต้องเรียนว่าในปีนี้เนี่ยเราก็คาดว่าปริมาณการซื้อขายทั้งปีเนี่ยก็คงจะอยู่แถวๆนี้นะคะแล้วก็สำหรับปีหน้าเนี่ยที่เราบอกว่าเรามี Oil Future เข้ามาเนี่ยก็คงเห็นว่าปริมาณการซื้อขายก็น่าจะเพิ่มจากลำดับที่เห็นในวันนี้ค่ะ ค่ะสำหรับท่านนักลงทุนทุกท่านนะคะต้องเรียนว่าในปัจจุบันเนี่ยเราคงเห็นว่าในเรื่องของความผันผวนของราคานะคะไม่ว่าจะเป็นราคาในเรื่องของอินเด็กซ์ต่างๆราคาสินค้าโภคภัณฑ์นะคะทองคำโลหะเงินหรือว่าน้ำมันเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องอะไรที่เรียกว่ากลับมาอยู่ใกล้ตัวของทุกท่านนะคะทุกท่านที่ต้องการที่จะบริหารความเสี่ยงรวมทั้งหาโอกาสในการที่จะสร้างผลตอบแทนให้กับ portfolio ของท่านเนี่ยคงจะอยู่เฉยไม่ได้ในการที่จะต้องเข้ามาเรียนรู้วิธีการซื้อขายในตลาดอนุพันธ์ก็อยากจะให้นักลงทุนทุกท่านเนี่ยนะคะที่สนใจและต้องการเข้ามาซื้อขายในตลาดอนุพันธ์เนี่ยเริ่มเรียนรู้นะคะกับโบรกเกอร์ของท่านเองหรือแม้กระทั่งมาเรียนรู้กับคอร์สต่างๆที่ตลาดอนุพันธ์จัดให้นะคะเรายินดีที่จะให้ ความรู้กับท่านก่อนที่จะเข้ามาลงทุนค่ะ
ครับและทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมและมุมมองของคุณเกศรา มัญชุศรีนะครับบอสใหญ่ของตลาดอนุพันธ์แห่งประเทศไทยที่พูดถึงภาพรวมตลาดอนุพันธ์ในปีนี้รวมถึงแนวโน้มในปีหน้านะครับรวมถึงสินค้าใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในเดือนหน้าอย่างสินค้า Oil Futures ด้วยครับอย่างไรก็ดีนะครับสิ่งที่นักลงทุนจะต้องติดตามและก็ต้องมีความระมัดระวังอย่างสูงนั่นก็คือระเบียบวินัยในการลงทุนและข้อมูลที่จะต้องมีอย่างเคร่งครัดในการลงทุนในตลาดอนุพันธ์แห่งนี้ครับ หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับ Special Interview ในครั้งนี้นะครับส่วนในครั้งหน้าทาง eFinancethai.com จะพาทุกท่านไปพบกับผู้บริหารท่านใดต้องคอยติดตามผ่านทางหน้าเว็บไซต์ eFinancethai.com ให้ดีนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ